ฝนตก เอ้ย มื้อนี้ฝนตก ฝนตกอีกแล้วจ้า ตกอีกแล้ว แต่บ่ได้ตกแฮงปานใดดอก พอรินๆ น่ะจ้า เนี่ย พอรินๆ น่ะจ้า มื้อเนี้ย อากาศฮ้อนฮ้อน ฮ้อนก็ตกจ้า เนี่ย ทางใดตกแน่นอ ทางใดตกแน่นอ ทางมัญจาคีรีตกแล้วเด้จ้า ว่าหั้นลมแฮงแฮง ฟ้าฮ้องอยู่ตึมตึมอยู่ ย้านอยู่จ้า ย้านอยู่ มื้อนี้ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ตกพอรินๆ นั่นล่ะ แต่ว่าฟ้าฮ้องเป็นตาย้าน ทางใดตกแน่นอ รายงานแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ตกอีกแล้ว รินๆ แปะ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  พุ้นล่ะ ฟ้าฮ้อง มันสิฮ้องสั่งฮ้องลาเนาะ ก็บ่ตกก็ดีคือกันล่ะ บ่อยากให้มันตกดอก ข้าวน้ำซ้ำปลาก็พอแล้วล่ะน้ำ แม่นบ่พี่น้อง ฟ้ามันฮ้องแหม อย่าย้านซั่นเด้ ก็บ่อยากให้ตกอะนะ ตกซื่อๆ มันบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง ตกซื่อๆ บ่เป็นหยัง นี่มันตกฮ้องอยู่หึมหึมอยู่ เป็นตาย้านฮ้ายเว้ย นั่นล่ะ แม่เตียนก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งจ้า มาถ่ายคลิปให้เบิ่งพวก ว่ามันสิ ฟ้าสิถล่มทลาย เดี๋ยวนี้ไฟก็ดับเลยจ้า ไฟก็ดับ มืดตื้อตื้อ มื้อนี้ไฟก็ดับแล้ว มึงดูมันบ่ดับจั่งใด ฮ้องอยู่ตึมๆ อยู่จ้าพี่น้อง ทางใดทางใดเป็นทางใดน้อ รายงานตัวแน่นอ ทางนี้ฝนฮ้อง ได้ยินเสียงฟ้าบ่พี่น้อง มันสิฮ้องสั่งฮ้องลาหือจั่งใด บ่อยากให้ตกดอกพวก ฝนเล่นอยู่แปะแปะแปะอยู่เว้ยน่ะ ว่าหั้นลมแฮงแฮง จนว่าเข้าไปอยู่นำอันในบ้าน บ่กล้าออกมา นี่ฝนไคแน่จักหน่อยแล้วเลยออกมาพี่น้อง เนี่ย พวก ได้ยินเสียงฟ้าบ่จ้า ได้ยินเสียงฟ้าบ่ ตกกะตกบ่แฮงดอก แต่ฟ้ามันฮ้อง ทางมัญจาคีรีเด้อจ้าเด้อ มึงดู น้ำตกป๋อมแปมป๋อมแปม ตกส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แต่พวกได้ยินเสียงฟ้าบ่พี่น้อง สงสัยฮ้องสั่งฮ้องลาแล้วล่ะ บ่อยากให้ตกเด้อ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็พอแล้วล่ะน้ำ พอแล้ว พอแล้ว อุ้ย ฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง โอ้ย ล่ะเป็นตาย้านแท้ ฟ้าเหลี่ยมแมบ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 อยู่ กำลังไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งว่า โอ้ ได้ยินบ่พี่น้อง ว่า ป๊าด เสียงฟ้าเด้จ้า เสียงฟ้า เสียงฟ้ากะย้านอยู่เนี่ย ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งก่อน ว่าฟังฟ้ามันฮ้องมันนั่นอีหลี หาวคักฟ้ากะได้ มึงดูพี่น้องเอ้ย <coughs> วานสิบ่ตกอีกแล้ว ตกมากับเสียงฟ้าฮ้อง ฮ้องอยู่บึ้มบึ้มอยู่ มองหันลมบักแฮงหนึ่ง อันนี้ไอ้นั่นแล้วล่ะพี่น้อง แล้วเสียงฟ้าฮ้องฟ้าหาวละไห้ นั่นล่ะพี่น้อง พวกมึงดู พวกล่ะ ทางขอนแก่นทางไหนฮ้องอยู่ตึมตึมอยู่พี่น้องเอ้ย ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ ทางขอนแก่น ทางมัญจาคีรี บางบ้านไผ่ฮ้องอยู่หึมหึมอยู่พี่น้อง ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ฝนพอรินๆ ล่ะพี่น้อง มึงดู พุ้นล่ะเสียงฟ้า เอาแค่นี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าถ้ามื้อลุนฝนตกฟ้าฮ้องสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งดอกเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมฝากติดตามแม่เตียน แม่เตียนไอ้ <coughs> มักม่วน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดตะไคร้ให้แน่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย